O:IC Report
สวัสดีครับ ผมนทนะครับ ผมนทวง Getsunova ครับผมวันนี้ O:IC Report นะครับผมก็จะขอทำหน้าที่เป็นพิธีกรรายงานข่าวแล้วกันครับ ข่าววันนี้นะครับผมแน่นอนครับ แต่งตัวกันเต็มขนาดนี้กับเพื่อนๆของผมครับผม อยู่เมืองนอกไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เมืองนอกละอยู่เมืองไทยเนี่ยแหละครับผมนอกเมืองครับมาถ่าย MV ครับผมก็เราก็กลับมาแล้วกับเพลงใหม่ล่าสุดของเรานะครับชื่อว่าอยู่ตรงนี้นานกว่านี้ครับผมซึ่งวันนี้ก็เป็นบรรยากาศการถ่ายทำ MV ที่ปาปายาสตูดิโอนะครับผมเราก็เนี่ยแต่งตัวกันเต็มเหนียวมากเลย อันนี้เป็นไปนะครับผมไปวันนี้เป็นไงบ้างครับถ่าย MV
พูดได้ทันไหมร้อนมากครับ ต้องใส่เสื้อ fur coat อย่างนี้ก็รู้สึกว่าเหมาะกับบรรยากาศบ้านเราสุดๆแล้วครับผม
ก็ตอนนี้ก็อยู่ในเรียกว่าช่วงพักการถ่ายทำเพราะว่าก็มีพี่ๆนักข่าวมานะครับผมเราได้นางเอกก็คือน้องมิวนะครับผมซึ่งทุกคนแหละเป็นแฟนละครน้องมิวอยู่แล้วตั้งแต่ เรื่องคุณชายนะครับผมเราก็รู้จักน้องเขามาเรื่อยๆแล้วก็นี่ก็เป็นครั้งแรกที่แบบว่าเราได้มาร่วมงานกันเราก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันไม่ใช่แค่พี่เนมคนเดียวตื่นเต้นครับพวกเรา3คนก็ตื่นเต้นเช่นกันนะครับด้วยความที่ว่า มันเป็นเพลงรักอ่ะมันมีบทของพระเอกนางเอกแล้วก็ด้วยความที่เพลงอยู่ตรงนี้นานกว่านี้เนี่ยเป็นเพลงที่ค่อนข้างซึ้งแล้วก็ต้องใช้อารมณ์ค่อนข้างเยอะในการแสดงครับผมก็จะสามารถเห็นกิริยาของพี่เนมแล้วก็น้องมิวเนี่ยที่แบบว่าอาจจะมีเขินๆกันบ้างโดยเฉพาะน่าจะจากฝั่งพี่เนมซะมากกว่าเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นละครไม่ค่อยได้เล่น MV บ่อยนะครับผมก็นี่ก็น่าจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่แบบว่าหลายๆคนน่าจะอยากเห็นครับผมยังไงต้องไปลองติดตามชมครับ
รักของเรา ในตอนนี้ดูเหมือนเริ่มต้นจะจบลง จากอาการ ของเธอที่คล้ายว่าจะหมดใจ
ครับผมตอนนี้น็อตก็มาอยู่กับพระเอกนางเอกของ MV นี้แล้วนะครับผมยังไงก็ไปคุยกับเขาเลยดีกว่าเป็นไงบ้างครับความรู้สึกของการถ่ายทำ MV นี้ถามนางเอกดีกว่าพระเอกเราคุยบ่อยแล้ว
ก็ตื่นเต้นเพราะว่ามาเจอซีนแรกก็คือเข้ากับพี่เนมเลย แล้วก็ต้องแบบว่าเป็นซีนแบบว่า กอดกันโอบเอวอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นคู่รักกันอะไรเงี้ยก็มีเกรงๆบ้างนิดนึง
เป็นบทบาทแรกที่ต้องทำในการแสดงของผม แล้วก็ต้องมาแบบพยายามแบบเป็นคนรักของนางเอกเงี้ยก็ยากยาก
ได้ข่าวทำไปหลายเทคเลยนี่ใช่ไหม
ก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ตั้งใจแสดงนะแต่ว่ามันไม่ได้มุมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะมีหลายเทคนิดนึง
ใช่มันเหมือนมันจะต้องเปลี่ยนมุมกล้องไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะพี่เนมงั้นพี่เนมลองเล่าเรื่องเนื้อหาของเพลงอยู่ตรงนี้นานกว่านี้ให้หน่อยครับผม
เพลงนี้ก็เกี่ยวกับ คู่รักคู่หนึ่งนะครับที่ทางฝ่ายหญิง อยากจะไปแล้วคืออยู่ไม่ได้อีกต่อไปแล้วด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับผม part นางเอกก็คือน้องมิวก็คือแบบว่า ไม่ไหวแล้วอะคือยังไงก็ตั้งใจแล้วว่ายังไงฉันก็ต้องไปจากคนคนนี้จากคนกลุ่มนี้อะไรเงี้ยแล้วส่วนเนมก็ทำหน้าที่เป็นแบบ คือถ้าเขาไปเราจะเสียใจมากๆก็เราก็อยากจะอ้อนวอนให้เขาอยู่กับเราต่ออีกสักนิดนึงก็ยังดีได้ไหมอะไรอย่างงี้แต่ว่าน้องเขาก็คงจะอยู่ไม่อยู่นี่ก็ต้องติดตามกันดูว่าจะเป็นยังไงครับ
OI
รักของเรา ในตอนนี้ดูเหมือนเริ่มต้นจะจบลง จากอาการของเธอที่คล้ายว่าจะหมดใจ
งั้นก็ยังไงวันนี้ก็ขอ ฝาก MV อยู่ตรงนี้นานกว่านี้นะครับผมของวง Getsunova ไว้ครับผมก็ขอจบการรายงานข่าวนะครับผมจากนท Getsunova ครับผมสำนักข่าว O:IC ครับ O:IC